คุณทั้งหลาย เราจึงปิติในเรื่องราวที่เราเล่ากัน เพราะฉะนั้นวันนี้บุญทั้งหลายสำเร็จแล้วเนาะ คุณทั้งหลายตั้งจิตแล้วกันนะณเวลานี้ครับ ด้วยบุญใด อันปวงข้าพระพุทธเจ้า ได้สร้างถวายไว้ดีแล้วในพระพุทธศาสนา ทั้งในกาลอดีตทั้งในกาลปัจจุบันทั้งในกาลอนาคต จะระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ดี รับรู้หรือไม่รับรู้ก็ดี เกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาเพียงใด ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ขอน้อมถวายเป็นธรรมบูชา ขอน้อมถวายเป็นสังฆบูชา ขอน้อมถวายเป็นอาจาริยคุณังบูชา ขอน้อมถวายเป็นมาตาปิตุคุณังบูชา ขอน้อมถวายเป็นพระไตรสิกขาบูชา เป็นการกราบ6 ครั้งด้วย มหา ไตรสิริและมหาไตรสิริ2 ประการเป็นชกะสิริ เราจึงได้รวมคือซึ่งสิริมงคล6 ประการในชีวิตที่เราได้ถวายบุญกุศล ขอพลานิสงส์นี้ จงแผ่รัศมีบุญไปในจักรวาลไม่มีประมาณไม่มีขอบเขตไม่มีเงื่อนไข ให้เป็นแสงบุญและไซ นำส่งสู่ภพภูมิทั้งหลาย ทั้งภพภูมิเบื้องสูงภพภูมิเบื้องกลางภพภูมิเบื้องล่าง ขอถวายด้วยกุศลสร้างและดวงจิตอันบริสุทธิ์สูงสุด พวกเราชื่อว่าครอบครัวธรรมปัญญา เราคือช่องทางไลฟ์ธรรมปัญญาเราคือวงบุญฆราวาสประกาศธรรม ได้ประกอบเหตุแห่งบุญมาจนถึงราตรีที่ 1488 ในคืนนี้ และสร้างบุญทุกทิวาราตรีในทุกภาคพื้นของปฐพีที่เรามีคนของเราอยู่ ขอรวมบุญกุศลทั้งหลาย ให้เกิดเป็นกระแสสุขกระแสเย็นเป็นกระแสบุญนำส่งสู่ท่านต้องทุกข์ จงกลับเป็นสุขนำส่งสู่ท่านเป็นสุข ให้เป็นสุขยิ่งขึ้นนำส่งสู่ท่านใดๆทั้งดวงจิตดวงวิญญาณกายสังขารภพใดภูมิใดที่ปรารถนาจะอนุโมทนาสาธุการ จงได้มีส่วนในบุญเบิกบานอันเราได้กระทำสำเร็จแล้วอันเราได้กระทำอยู่อันเราจะได้กระทำต่อไป และขอให้ท่านทั้งหลายปรากฏเกิดเป็นดวงจิต ในการนอบน้อมบูชาซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ขอตั้งจิตรวมลงในการแผ่บุญไม่มีประมาณนี้ไปในไตรโลกธาตุ น้อมแผ่เป็นพิเศษสู่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้ท่านได้มาอนุโมทนาบุญแม้นข้าพเจ้าและท่านเคยมีสัญญาเคยมีอาฆาตเคยมีพยาบาทเคยมีขัดข้องหมองใจ เคยมีเบียดเบียนเหตุใดกันไว้ในกาลอดีตปัจจุบัน ด้วยกายวาจาใจก็ตาม ขอบุญนี้จงเกิดเป็นกระแสให้ท่านได้น้อมอนุโมทนา และเมื่อท่านได้อนุโมทนาแล้วขอท่านจงอโหสิกรรม ต่อข้าพเจ้าซึ่งแก่และกัน เพราะว่า แม้กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยทำกับท่านไว้ ขอกราบอโหสิกรรมไว้ณที่นี้ เพื่อละเลิกสัญญาอาฆาตพยาบาททั้งหลายทั้งสิ้น ข้าพเจ้าขอตั้งจิตให้อโหสิกรรม แก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณกายสังขารภพใดภูมิใด ที่เคยเบียดเบียนกันไว้ต่อข้าพเจ้า จะด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีข้าพเจ้านี้ขอให้อโหสิกรรมโดยบริบูรณ์ไม่ติดขัดติดค้างกันอีกต่อไป ให้สิ้นภพสิ้นชาติกันไปเสียในกรรมอันเป็นอกุศลนั้น ขอผูกกันไว้ด้วยกรรมของกุศล ให้เกิดเป็นบุญสัมพันธ์ ผู้ใดจะมาปรากฏสู่เรา ขอจงมาเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้เสริมส่งเสริมสร้าง เป็นผู้สร้างสรรค์ ให้เราได้ประกอบบุญอัศจรรย์ในการเกื้อกูลพระศาสนาให้สำเร็จให้สำเร็จให้สำเร็จทุกประการ และเกิดเป็นความตื่นรู้เบิกบานเป็นมิตรภาพไมตรีสร้างความปิติสุขทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเราทั้งหลายจงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและกัน ตราบนานเท่านานจนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุครับ เอาไปใช้ได้เลยอันนี้
ก็ถวายน้ำปานะครบค่ะพระอาจารย์